Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่ UMGRACH มั่นใจไปเติมกันเลย
กูกวาดสองเซน
อุ้ยมาแล้วนี่ค่ะ skin ในอีโซลกาโอ้โห ตีนมันเป็นกีบเล็กๆเองอะเป็นแบบเล็กๆอะเป็นเหมือนไม้จิ้มฟันอะ
ดูแมลง
ไม่จิ้มรูพุซี่
ไม้จิ้มหี
ขนุนหลุดปะเนี่ย
ไม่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 ดูของอยู่ว่าจะออกอะไรดี
ฝากยืนแป๊บนึงขอดู skin ก่อนเพราะว่ามีคนซื้อ skin นี้ให้มารีวิวนะ ระวังตัวด้วยนะ ระวังรักมันมานะยูนาร่า นี่รีคอร์เป็นท่านหญิงแห่งพงไพร โอเค ควาย ตีเลยเออ นั่นแหละไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สู้ได้ สู้ได้ มาเลย มาเลย อย่าเข้าไปเดี๋ยวมันสิง สู้ได้ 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 มัน skill สามไปแล้ว ตี creep เราวิ่งมา ตี creep เราวิ่งมา ตีเท่าที่ตีได้ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เนี่ยแหละ
เออ
เออเออ
แล้วอะไรล่ะเบบี
มีอะไรพร้อมเรียบร้อย
ตีเลย
ก็ยังไม่หยุด
เดี๋ยวรับเวฟให้นะ
เดี๋ยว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 
เออ ดีมาก ดีมาก เออ เดี๋ยวฮิวให้ชิ้นหนึ่งที
เรคคอร์ดก็ปกตินี่
ระวังตัวระวังตัว ระวังตัว อุ๊ย นี่
อุ้ยจะตายแล้ว
น่าโดนใบขิดมาก แป๊บหนึ่งนะ เอโซอยู่นี่
อุ๊ย
ไม่เป็นไร ไปเลย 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 เอามาเลย มาเลย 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 สู้สู้สู้ตีสู้เลย
มามามา
โอเค it's okay
มีคนใหม่มาอีกแล้วเหรอ
น่าจะรอกรอกทีเดียวให้มันได้มันมันแจกสี่โค้ดปะ
อีมันเอ็กซอร์
ไม่รู้
ไม่เป็นไร
แต่กูฟาร์มดู
เอ่อ พี่ขัด พี่ขัดเอโซอยู่ มันกลับบ้านไม่ได้ เดี๋ยวฉันไปช่วย ฉันไปช่วย
ได้
เดี๋ยวรอรอแจงก่อน
แต่ถ้ามันดันเข้ามา
ระวังเอโซ เอโซมี spell นะ หวาดเปล่า
ไม่รู้น่าจะไม่น่ะ
เฮ้ย มันยก มันยก เออ รอพี่แจ็คแปลว่าอะไร กูยังไม่ถึงเลย
เออ
ไปแล้ว
ไม่คือพี่ขนุนอ่ะ
ได้นะ เอโซน่าจะอยู่แถวล่างเอ้ย
ไม่อยู่
ไม่ ไม่ อันนี้อยู่ดี เอโซ ฉันอยู่ฉันอยู่ไม่ต้องกลัว
อยู่อยู่หลัง
ไม่ต้องกลัว แกมีมานาไม่เป็นไร
มา
สู้ สู้เท่าที่สู้ได้ ฉันอยู่ ฉันอยู่ ฉันอยู่
โอ้กำลังไปโอ้กำลังไปโอ้กำลังไป
เลือดน้อยเอากลับได้นะ
อุ้ยน่าโดนมากเลยอ่ะ
มันมีแฟลชนะ
ก็แฟดจ้วงอีก็จบละ
อะไรยะ
อยู่คนเดียวได้อ่ะ คือ Amazing มากยิ่งกว่าแลแหลกก็ทำไม่ได้ ตายไหมเนาะ
อ่ะ
ตายไหมเนาะ
ไม่ตายหรอก
ไปละ
กูไม่ตาย
กูเกือบแฟดแล้วปะเออกูฮิวให้อยู่ก็ได้ เดี๋ยวฮิวให้
ได้
รอแป๊บนึง
จะได้เล่นแบบวันแบบ burst แบบ revenge
เอาดิไอยูมิยูมิมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันหยุดมันหลุดเอายูมิโอเคพอพอพอกูมีแฟนอยู่
ถอยถอยไม่ได้แล้วว่ะ
เอโซอยู่ข้างล่างอีสัตว์ไม่เป็นไรแกทำดีละ เอโซมาอีกละ
ส่งละ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอา
โอเคเอาเอาแบนได้นะ
มันมีแฟลชแต่ฉันดูให้
หกแล้ว
ไปเลยไม่เป็นไรหรอก
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
รักไม่มีมานาน
ดันเลยดันเลยรักมานามันหมดแล้ว
สวยมากสแตนบายมีมั้งโดเรมอน
อ้วนเหมือนแก
โอ้ my god
เอา
เอโซอยู่นี่
คือ อุ้ย
มันบินไปแล้ว
เดี๋ยวเอาไหม มาแล้วมาแล้ว
โอเค
อ๋อฮะ
มาเก้าร้อยแล้วค่ะน้องโอเอล
ตั้งแต่กูแตกเหรอ
อุ้ย
น้องโอเอล stack มันเท่าไหร่แล้วคะน้องโอเอลแกดู stack มันสิ เอาเลยมึงจะกลัวอะไรล่ะกูฮิวให้กูมีฮิวอยู่
เอ็กซอ
เปโซพุ่งมามัน
อีกแล้ว
ลาตีไปแล้ว
โอ้
มานาหมด
อันติไปแล้วก็เท่านั้นแหละโดนซ้อนอีกแล้วโดนซ้อนอีก แล้ว อันติสไลด์มา
แบนหาย
ลงให้แล้ว สวยมาก
แล้วกูได้อะไร
ทีเถอะไอ้เหี้ย
ฮัลโหล ตายไหมเนี่ย สวย
โอ้โห
พี่จะมาเอโซ
ดันดันล่างให้แตกเลยเอโซกำลังมารอให้โยโอรอดักก็ได้ถ้ามันจะมาน่ะ ตีไปเลยก็เอาให้บ้านแตกไปเลยเดี๋ยวพี่ช่วย
ลงมาแล้ว
ถ้าเอโซมาบินมาเลยมันบินมาเลยให้มันบินมา
ตรงเนี้ย
มาละมาละมาละ กูตกใจมาละมาละ
มาละ
ไม่ถึงอีก
น่าจะให้มันถึงก่อนนะให้ถึงก่อนอีกหน่อย
ไปไปไป
เอ้า ไม่
อ๋อ
เอ้าเอ้า
ผมเป็นวาเลีย
ไม่ <laughs> ชามยูมีทำไม
วิ่งไปวิ่งไปมาฉันมาฉันมาฉันมาต่อละยิงต่อเลยวิ่งต่อเลย
อุ้ย
สิ้นแล้ว
บายยูมิ
อุ้ยสวยว่ะ
มันใบ้แต่มันไม่
ไม่มันกลับไปไม่ได้
อืม
มันคูดาวไม่แต่ว่าชามยูมิทำไมไม่เอารักไม่ต้องไปไม่ต้อง
เข้าเข้ากลางให้หน่อย
เดี๋ยวเข้ากลางเดี๋ยวเข้ากลาง
ไปชามยูมิถ้ามันมีรักอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ทันไหมวะไม่ทัน
มันสิ่งได้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่น่า
ขอสักสองชิ้นน่าจะได้นะ
รักอยู่กลางมาลองดูสิมาไปแล้วมาไปแล้วไปแล้ว
เช็คคลิปแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงขอเคลียร์วาดก่อน
มาละ
มั่นอะไรอ่ะ
มันตีไปแล้ว รักอ่ะมันตีคีไปละ
ใจ เหมือนก้อนอะไรลอยมา
แบรนด์แบรนด์แบรนด์
แหลมแหลม
มึงอย่าวิ่งมาใกล้โกอีเวนเดี๋ยวกูฮิวให้แต่มึงอย่าเพิ่งวิ่งมาใกล้โกกูจะตาย
เอาไหมหรือไม่เอา
เอาได้เอาเลยเอาเลยเอาเลยมีขนุนมาแล้วนะ
อ่าได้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  เดี๋ยวไปแทง
เดี๋ยวบาดในนี้ให้ โอเครักอยู่โน่น
มันไม่มา
อาติไปอยู่นาล่าไส้กูจะขาดแล้ว ไปอีกทีนึงกูใจรัก
ขอบคุณนะ
เอโซมันแค้นอะไรกูหรือเปล่าไม่เข้าใจ
เนี่ยได้ได้เกือบพอดี
เออไป
What is
มีหวาน
ฝั่งนู้นยูมีไม่ออกสแกนแต่อีบนมันออกแบรนด์มี teleport ไปตีนี้ไว้เออไปตีหน้ามังกรไว้น่ะนั่นไงมันตีแล้วนะเห็นไหมล่ะล่ากมันเข้ามาตีอีเนี่ยอยู่ในวงไว้เอออยู่ในวงใบไปเออ
เออ
เอาบอลลอนเลยเอาบอลลอนเลย
อ่ะ
เอโซมามันจะ ulti อัปเกรดแน่เลย
มันใช้ไปยังอันตีอ่ะ
ใคร
ยังเลย
อย่าง
น่าจะยัง E E โซ
รัก ยัง
อย่าง
มันจะบินมาแน่
นี่เตรียมไปออกแล้ว
เดี๋ยวถ้าเอโตมาเดี๋ยวนี้ขัดให้
ไม่หมา
<coughs> ครับ
มา
ขัดยัง ขัดยัง
โดนตัน
What the fuck
มันโดนตันก่อนพอดี
อุ๊ย
ตัดยัง โอ้ก็ยากนะว่าส
ยีมันไล่ช้า
skill E มัน
ไม่ต้อง <laughs> มันล้าไม่ได้อยู่แล้วสมัยไม่พอกัน กำลังไปไล่ให้มันจะได้รีคอร์กลับไม่ได้หนึ่ง โอเคหนึ่ง สอง สาม
นิดเดียวโอ้ เออ
กูตันเวทค่ะ
เอเวลเยโอมันมันต่างไง
ไม่เห็นหรอกเมื่อกี้
รักได้รักได้รักได้
รักเหรอ
เอา เอาโอ้ย
เอา
มาออกมาออกมา
ปะปะ
บ้าจริงอ่ะเนี่ย คือ
มันไม่เดินต่อ
อ่ะมันมาแล้วเนี่ย
โอ้ย
บินมาแล้ว
ไม่ไม่เอามังกรนะเดี๋ยวจะกันบ้าน
โอ้ยปวดหัวทุกคนทั้งชามทั้งอันติ
อุ๊ย
รักตาย
อุ้ยเมียนติ
รักแฟดรักแฟด
อุ๊ย
แปด
เข้ามาได้เข้ามาได้รวบก็ได้รวบอีกตัวสักตัวหนึ่งก็ได้ สวยมากสวยมากรักก่อนเลยอ่ะ
สวยได้ละ
โอ้ หลายอย่างแต่กู
ไม่เมื่อกี้พอรวบแล้วใช่ปะมันเหมือนแบบไม่มีใครต่อ damage อะไรได้ไม่ตายสีมันก็
ไม่ดีเผื่อดึงออก
รักตอนรักตอนนี้ยังไม่มียูมิ
ได้เอดีละ
เพราะยูมิมันกำลังเดินมา มีรีเดม
สวย
บารอนไปเลย
แรงเกินยีเดียว
มายังไงก็มีไม่มีรักละ
เดี๋ยวตัดไป
นั่นไงเอโซนั่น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 
เอามาก่อนไหมล่ะ
เอาบารอนเลยมังกรตั้งนาทีหนึ่ง
บาลอนเลยบาลอน
กำลังตาม
เอาเอโซมาละ
กูเคลียร์อีเคียนี่ก่อน ตีเลยตีเลยแบนอยู่ข้างล่างไปไปตีเลยเย
ให้โฟกัสเลยได้
มันอยู่ข้างล่างหมดเลยไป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  ผมไม่โดนล้านหรอกถ้ามายังไงก็ตายกวาดไปหมดแล้ว อ่ะกูวาดให้สามทิศเลยอ่ะ
ให้กลับไปกันก่อนแล้วกัน
เอโซแกดักเบิร์ดได้ถ้าแกมี ulti แต่ถ้าไม่มีอย่าเพิ่ง ในนี้ในนี้เอ้ยอยู่อยู่เอาสิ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 
นี่ไง
ยูมิโดนใบยูมิสิงไม่ได้
สวยมาก
เอโซกำลังตามมาแต่ไม่ต้องกลัวพี่มีฮิวสู้ต่อเลยสู้ต่อได้เลย
สโลว์ให้
โดดลงไป
มันไม่ได้บินนี่
มีใครสะกิดรูปไหนโอเคได้ละ
สกิลให้แล้ว
สวย
โอเค
ใครอ่ะ
มังกรมังกรมังกร
หลัก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเมียนเตีย
มังกรต่อเลย
สวยมากอันนี้
ไม่มีสมัยนะ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวดูให้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูหนึ่งหนึ่งกับ
เดี๋ยวรักวี
จบ
สวยมาก ด้านล่างได้ไหม
เรียกตัวคิวนะคะไม่เล่นนะคะ
อิเล็กโตน่ารักค่ะมาความต่างของรักมันเป็นอย่างนี้แหละน้อง ในพูดเราเรียกว่าหวาดธรรมดาหรือหวาดอันนี้ ถ้าถ้าหวาดธรรมดาถ้าเราเคยตีครั้งหนึ่งแล้วอ่ะมันจะ
มันนับมันไม่นับเวลา
cooldown แต่ถ้าเป็น control ward หรือหวาดยาวอ่ะมันจะอยู่นาน
ไปดีกว่าไม่มีใครอยู่
แต่หวาดยาวเนี่ยถ้าเราเดินผ่านอ่ะมันจะเผยแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะหายไปถ้าเราไม่ตีมันหายไปเองหวาดยาวหวาดสีฟ้า มี ulti แต่ไม่มีหวาดนะขอรีก่อนแล้วกัน
เป็นไร
เออก่อนอยู่ข้างหลัง
ไม่เข้าไม่กล้าเข้าไปไม่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไร
กำลังไปกำลังไป
หามุมเข้ากัน
สวยมากสวยมากขนุนไม่ต้องกลัวฮิวให้อยู่
มาแล้วมาแล้ว
สวยมากขนุนโอ้สวยมากเยโก้ไม่ต้องกลัวฉันฮิวให้แกอยู่ สวยมากเยโก้เล่นยูนาร่าดีมาก
สวยสวย
มันไม่มี ulti รักใช้ ulti ไปแล้ว
อ๋ออย่าอย่าเข้าใกล้
เอาอันนี้ก็ได้ อุ้ย
โอ้โหเผาแรงแล้วเกิน
ได้มีความต่างได้มีมันต่างกันนะคะรักอ่ะ
จะเอาฮิวไหมหรือจะกลับ
เดี๋ยวกลับดีกว่า
ดันต่อได้นะ
โอเค
เอาไหมล่ะ โอ๊ยเจ๊
มานี่มานี่มานี่
ไปดันล่างขึ้นให้
ความต่างของยูเนี่ย
อุ้ย
ล็อกไปแล้วนี่กลัวอะไรเหรอ
ไม่กลัว
พูดได้นะ
เดี๋ยวนี้ด้านล่างขึ้นไปให้ก่อน เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยววับไป
อุ้ย
แปด
อุ้ย
ไม่ลองนะ
ออร่าปะอันนี้
ไม่ตายค่ะเขามีตันเวทมึงอติมาเตะ กูรู้มึงก็หาติมุมแต่กูอยู่แต่กูจะเดินหลบให้มึงดู เพราะกูมีแฟลชกลับมา มานี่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 
ไม่แตกค่ะ
นี่ความต่างคนรักนะคะ
จะเกิดอะไรขึ้น
ไอโซบินมา
มังกรสองนาที
ก่อนดีกว่ากลับก่อนดีกว่ากลับก่อนดีกว่า
บาลอนอีกหนึ่งนาทีครึ่ง
เลือดโลเกิน
ไปรีฝั่งดีกว่าไม่ต้องออกดีเอด้วย
ไม่อยากเสี่ยง
เนี่ยเนี่ยถ้าหวาดอย่างเงี้ยเนี่ยหวาดแบบเนี้ยถ้าเคยติ๊กแล้วมานี่อยู่ไม่อยู่อยู่คนเดียวอยู่ไม่หลงคนเดียว บายบายค่ะอีเมลเฮีย มาวาดวาดเลยเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นหวาดธรรมดาแต่ถ้าอันเนี้ยถ้าเราติ๊กอ่ะมัน
แม่อยู่ล่าง
ถ้าเรามองไม่เห็นถ้าเรามองเห็นมันจะไม่มันจะไม่เป็นแบบแบบเนี้ยแต่ถ้ามองเห็นอ่ะอีตรงเนี้ยจะไม่ลด
สวยมาก
บา
รอ
ไม่ต้องกลัวโอ้
เรียแล้วรับ
กอดอยู่ในเลนนะระวัง
พี่อยู่
มาแล้วมาแล้ว
ไหมไหมตงไหมตงสู้ได้
ลูกมาสเตอร์ไหม
ไหมตง ไหมตงไหมตงโอ้ยยูนาระเป๊ะมากถ้าเทียบกับไรแรก
อ่ะ
ก็บอกอยู่
จบแล้วเลิศเราจะไม่แพ้ ไม่เป็นไรขนุนพลาดก็ไม่เป็นไร ฉันมีฮิวไม่ต้องกลัว
อ๋อ
โอ้โห
เต็มหลอดอ่ะ
เอาสิสู้กูไหมล่ะ
โอ้ย
นี่
อุกกาบาตชนโลกแล้วไม่ทันแล้วไปรับศพไม่ทัน อิรักมันไม่มีแฟด
แกนตีโดนน่าจะแรงอยู่ ตูม
อุ๊ย
ไม่ตาย
แล้วตีมันไม่ลดเลยเมื่อกี้มันฮิวเมื่อกี้
โล
อุ้ย
โลฮิว
ตีไหมจบไหม มีคนตายหรือเปล่า
Why me? What the fuck?
ไอ้พี่แจ็คจะตาย ไม่ไม่แจ็คจะตายช่วยตี
โอเค
จะกระจาย
พี่แจ็คจะตายช่วยตีก่อน
พี่จะ เป็นแซกแยกล่างจะกระจาย